ลองกู้เงินให้ดู FINNIX สอนละเอียดมากและเทคนิคการกรอกให้ผ่าน ต้องทำยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการกู้เงินกับ FINNIX แบบละเอียดเลยนะครับ ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะ โดยคลิปนี้ก็จะค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลยนะ ก็บอกตรงเลยนะครับ ซึ่งผมก็อยากให้คุณฟังจนจบก่อนที่จะไปสมัครจริงๆนะครับ เพราะจะได้รู้ว่าอะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำนะครับ และไม่ต้องมาเสียเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นทีหลังด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะยืนยันให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยสมัครผ่านไปใน5 นาทีจริงๆนะครับ ซึ่งไวมากๆเลยนะ สำหรับ FINNIX นะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคการกรอกให้ผ่านนะครับ ผมก็จะบอกตรงนะว่าผมเนี่ยก็จะพูดตามช่วงต่างๆของคลิปเนี่ยนะครับ ก็คือคุณสามารถสมัครไปแล้วก็ดูที่ผมพูดไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าธนาคารชอบอะไรธนาคารไม่ชอบอะไรนะครับ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าการส่งข้อมูลเท็จเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ และมันผิดกฎหมายค่อนข้างจะร้ายแรงด้วยนะครับ ยังไงก็คิดดีๆก่อนที่จะพิมพ์อะไรลงไป หรือว่าจะกรอกข้อมูลอะไรลงไปนะครับรับผิดชอบตัวเองด้วยนะครับ ยังไงก็อย่ามาอ้างผมนะครับ ผมก็แค่บอกเฉยว่าธนาคารชอบหรือไม่ชอบนะครับ ยังไงก็ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแอป FINNIX นะ คุณสามารถกู้เงินกับ FINNIX ได้ผ่านแอปพลิเคชัน FINNIX เท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณต้องดาวน์โหลดใน Play Store หรือ App Store เท่านั้น ห้ามไปดาวน์โหลดนอกเหนือจากนี้นะครับ แล้วก็ห้ามดาวน์โหลดไฟล์ APK อะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งคุณมีสิทธิ์โดนแฮ็กข้อมูลและข้อมูลสูญหายได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับ ว่าให้โหลดไฟล์ APK มาจะได้ไม่ต้องคืนเงินอะไรแบบนี้นะครับ คุณกำลังโดนหลอกนะครับ นอกจากนั้นนะครับเงินกู้ทุกตัวในระบบนะครับจะไม่มีพนักงานติดต่อมาที่ไลน์ส่วนตัวหรือ Messenger ส่วนตัวเลยนะครับ และที่ต้องจำไว้เลยนะครับ คือไม่มีการโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับ คุณจะขอกู้เงินคุณต้องโอนเงินก่อนนี่มันผิดปกตินะครับ ยังไงก็ตามนะ ห้ามโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับโดนโกงแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจ FINNIX นะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับรีวิว FINNIX จากคนสมัครได้แล้ว เป็นยังไงบ้าง เร็วหรือเปล่ารับเงินเลยไหมสำหรับวิธีการสมัครสินเชื่อ FINNIX นะครับ อย่างแรกเลยนะ คุณก็ต้องไปดาวน์โหลดแอป FINNIX ใน Play Store หรือ App Store ก่อนเลยนะ จากนั้นก็กดเข้า FINNIX ได้เลย อันนี้แอบขอโทษหน่อยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเคยสมัครมา 2 ครั้งแล้ว แล้วมันไม่ผ่านนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ แล้วผมก็สมัครผ่านนะ ทำให้ผมเนี่ยเคยลงทะเบียนไปแล้วนั่นเองนะ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วมันไม่ตรงผมเนี่ยก็ขอโทษด้วยกันนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าต่างกันมากนะครับ โดยผมทำการยื่นกู้วันที่ 22 เดือน 6 ปี 2565 นะครับ ก็ให้กดลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ มาที่หน้าลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะ ก็ต้องใส่เบอร์มือถือลงไปก่อนนะครับ จากนั้นให้กดที่กดเพื่อขอรหัส OTP ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการแอปพลิเคชัน FINNIX นะ จะรุ่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็แนะนำให้อ่านหน่อยก็ดีนะครับ แต่พอดีส่วนตัวเห็นว่ามันเป็นเงินกู้ในระบบนะครับ ผมเลยไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ แนะนำให้คุณอ่านทุกครั้งก่อนที่คุณจะยื่นกู้สินเชื่ออะไรสักอย่างนะครับ เพราะมันจะช่วยคุณได้นะ และทำให้ชีวิตคุณปลอดภัยด้วยนะครับ ต่อมาก็คือนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะ อัปเดตเวอร์ชันอะไรก็ว่าไปนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้อ่านให้จบก่อนนะครับ แล้วเลื่อนลงมาให้สุดแล้วกดยอมรับได้เลย อนุญาตให้ FINNIX ส่งและดูข้อความ SMS ไหม ก็คือการให้แอป FINNIX เนี่ยสามารถรับ SMS เพื่อเช็คข้อความและเอาเลข OTP มาใช้ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเงินกู้นอกระบบเนี่ยการที่เราให้เขาอะข้อมูลเขาไปให้เขาอนุญาตเขาให้เขาเข้ามาดูในเครื่องเราเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับ เขาสามารถเอาข้อมูลของเราไปใช้อะไรได้หมดเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นเงินกู้ในระบบ หรือว่าเป็นเงินกู้แบบนี้ผมโอเคนะก็คือผมก็โอเคกดตกลงได้แล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สบายใจก็หยุดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่ เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดคุณได้รับ OTP มาปั๊บแล้วคุณกดยินยอมเนี่ย FINNIX ก็จะเด้งให้เลยแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร นะก็ให้รอ OTP เข้ามาที่เครื่องได้เลยนะครับ ซึ่งไม่นานเนี่ยก็จะได้รับ OTP มาใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปผมกดอนุญาตนะครับ FINNIX ก็เลยเข้าถึงข้อความเขาก็เลยเอามาใส่เองอัตโนมัติก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดยืนยันได้เลย หน้าใส่รหัส PIN นะ ซึ่งถ้าเราไม่เคยสมัครเนี่ยจะไม่มีหน้านี้นะครับ แต่พอดีผมสมัครไปแล้ว 3 รอบนะครับ ก็เลยมีหน้านี้นะก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อย ก็จะมี SMS ส่งมาบอกว่า มีการใช้งานแอป FINNIX นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะ อย่างน้อยคือถ้าเกิดมีคนอื่นเอาแอปพลิเคชันไปเข้าบัญชีเราเนี่ยเราก็จะได้รู้ไงนะ เป็นการแจ้งเตือนด้วย ก็มาถึงหน้าแรกของ FINNIX นะครับ ก็จะมีให้เลือกสินเชื่อทั้งหมด 2 อย่างเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีคลิปรีวิวสินเชื่อทั้ง2ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปฟังผมก็จะสรุปง่ายๆฟังแล้วกันนะครับ สินเชื่อ Nano FINNIX ติดปีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะสมัครให้ดูในคลิปนี้นะครับ วงเงินสูงสุดคือ 100,000 บาทนะครับ อนุมัติไวภายใน 5 นาทีนะ ดอกเบี้ย 2.75% ต่อเดือน หรือ 33% ต่อปีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ สินเชื่อบุคคล FINNIX Ignite นะครับ วงเงินสูงสุด 1,500,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุด 0.41% ต่อเดือน หรือ 4.99% ต่อปีนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยที่ต่ำขนาดนี้ขึ้นอยู่กับวงเงินและรายได้นะครับ แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะ และสำหรับสินเชื่อ FINNIX Ignite เนี่ยต้องส่งสลิปเงินเดือนด้วยนะครับ แล้วต้องมีเงินเดือนมากกว่า 30,000 บาทด้วยนะครับทำให้ผมมองว่าข้อกำหนดเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากไปนะสำหรับหลายๆคนนะครับ ผมก็เลยขอแนะนำให้คุณสมัครสินเชื่อ Nano FINNIX ติดปีกแทนแล้วกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครเงินเดือนสูงเกิน 30,000 บาท แล้วก็มีสลิปเงินเดือนเนี่ยยอมเสียเวลาไปสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล FINNIX Ignite เลยนะครับ วงเงินเยอะกว่า ดอกเบี้ยต่ำกว่านะครับ ดีกว่านะครับ ก็จะกดรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์เพื่อดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ หรือจะกดสมัครอะไรก็ได้นะครับพอสุดท้ายเราก็จะได้อ่านข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะ เมื่อกดครั้งแรกแล้วก็จะโดนหนังสือให้ความยินยอมใช้ข้อมูลในการพัฒนาและเสนอผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ผมก็กดยินยอมไปนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะถ้าเกิดคุณกดไม่ยินยอมไปเนี่ย คุณไม่ให้เขาดูอะไรเลยเนี่ยจะมีผลต่อการสมัครหรือเปล่านะครับซึ่งปกติแล้วนะครับในพวกแอปพลิเคชันกลุ่มเนี้ยกลุ่มเงินกู้เนี่ยมันจะมี2อย่างนะครับคือไม่ยินยอมก็ไม่เป็นไรกับไม่ยินยอมคุณสมัครไม่ได้นะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการสมัครนะครับบางอย่างคุณอาจจะต้องยินยอมนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมให้ยินยอมหมดเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเราเป็นคนในฐานะที่ว่าเราขอเงินเขาเราไปขอกู้เงินเขานะครับเราควรจะให้ยินยอมให้ข้อมูลเขาน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครไม่สบายใจหยุดได้เลยนะครับตรงนี้นะไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้บอกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเขาให้โอนก่อนนี่ผมไม่เอานะ <laughs> อันนั้นคนละเรื่องละจากนั้นก็จะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขในการสมัครผลิตภัณฑ์สินเชื่ออีกรอบนะครับอ่านหน่อยนะครับ <laughs> อ่านหน่อยนะครับก็จะดีมากเลยนะแล้วก็กดยืนยันได้เลยเสร็จแล้วก็จะเป็นข้อมูลสรุปผลิตภัณฑ์สินเชื่อนาโนฟินิกติดปีกนะครับว่าสินเชื่อนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองอ่านดูก็ได้นะครับถ้าโอเคก็กดรับทราบแล้วไปต่อได้เลย การกรอกข้อมูลในช่วงที่1นะครับก็จะเป็นข้อมูลบัตรประชาชนนะคือพอดีผมสมัคร3รอบแล้วนะครับมันก็เลยมีข้อมูลของผมเนี่ยเก็บไว้หมดเลยนะครับก็ไม่ต้องพิมพ์ให้เพิ่มเติมนะก็เร็วขึ้นไม่เสียเวลา โดยหน้านี้ก็ต้องกรอกข้อมูลคำนำหน้าชื่อนามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิดเป็นพุทธศักราชนะครับเลขบัตรประจำตัว13หลักวันหมดอายุบัตรนะและหมายเลขหลังบัตรประชาชน12หลักนะครับซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่ผมมาสมัครก็ต้องใส่ใหม่ตลอดนะครับสำหรับหน้านี้นะครับก็ไม่มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษนะครับก็ถ้ากรอกเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ช่วงที่2นะครับข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติมนะก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนพักที่ไหนนะที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับถ้าเหมือนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ติ๊กถูกเหมือนกันได้เลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่เดียวกันนะระหว่างที่อยู่ตามบัตรประชาชนและที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันก็จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าคนที่เช่าหอพักอยู่หรือคนที่ไปเช่าบ้านคนอื่นอยู่เนี่ยมันแสดงว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าเราต้องใส่ที่อยู่ใกล้ๆที่ทำงานด้วยนะครับถ้าบอกที่อยู่อยู่ ต่างจังหวัดแต่ทำงานในกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วขับรถมาที300กิโลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับนะดังนั้นก็ต้องให้มัน make sense นิดนึงนะจากนั้นก็จะเป็นอีเมลนะครับระดับการศึกษาสูงสุด สถานภาพสมรสจำนวนคนที่อยู่ภายใต้การดูแล และเหตุผลในการสมัครสินเชื่อนะครับซึ่งก็บอกตรงเลยนะครับว่าระดับการศึกษาที่สูงเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับปริญญาตรีขึ้นไปก็ดีหมดนะครับนะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าผมไม่ได้ว่าถ้าเกิดคนจบต่ำกว่านี้มันไม่ดีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเป็นธนาคารนะเขาก็ต้องมองว่าคนที่จบสูงเนี่ยโอกาสได้รับเงินเดือนก็จะสูงกว่าอะไรประมาณนี้นะต่อมานะครับก็สถานภาพสมรสนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโดยปกติแล้วนะคนโสดภาระจะน้อยกว่าคนแต่งงานนะครับเพราะว่าคนแต่งงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะซื้อบ้านส่วนใหญ่ก็อยากจะมีลูกหรือบางคนก็มีลูกแล้วนะครับซึ่งการมีลูกแล้วเนี่ยจำนวนบุตรเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่ามีคนที่ต้องดูแลเยอะแยะเนี่ยครับ มันก็เป็นภาระนะครับเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายนะครับธนาคารก็จะมองว่าความสามารถในการจ่ายเงินกู้เราเนี่ยก็จะลดลงนะครับดังนั้นวงเงินก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ คนที่โสดนะครับ ไม่มีลูก ไม่มีคนที่ต้องดูแลนะครับ ก็ได้เปรียบกว่าอยู่ดีนะครับ ส่วนเหตุผลในการสมัครสินเชื่อนะครับ ก็จะมีเนี่ย ขยายต่อยอดธุรกิจ หรือเงินหมุนเวียนในธุรกิจประกอบอาชีพนะครับ ตรงนี้ตอบความจริงไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยวงเงินสินเชื่อ Nano Finance เนี่ยเขาให้ไปประกอบอาชีพเท่านั้นนะครับ ที่มาของรายได้นะครับ ก็มาจากประเทศไทยเท่านั้นพอนะครับ ถ้าเกิดมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมองว่าแบบเอ้ยถ้าวันหนึ่งเรากู้เงินไปปั๊บเราหนีไปต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ happy แน่นอนใช่ไหมถูกไหมดังนั้นก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่า ถ้าเรามีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยสินเชื่อน่าจะกลัวน่าดูเลยนะครับ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับ แนะนำว่าเอาตามจริงก่อนหักภาษีจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเงินเดือนเต็มของเราเนี่ยเงินเดือนที่สูงสุดบวกค่าคอมมิชชั่นเนี่ยที่ยังไม่ได้หักภาษียังไม่ได้หักอะไรจ่ายอื่นๆเลยเนี่ย มันจะเป็นเงินเดือนที่เยอะที่สุดไงแล้วเราสามารถได้วงเงินจากตรงนั้นได้เลยนะครับ ถ้าทำอาชีพอิสระหรือค้าขายนะครับ ก็เอาเงินที่เข้า6 เดือนเนี่ยมาบวกกันและหาร 6 ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยออกมาเลยนะ สำหรับรายได้เฉลี่ยนะก็มีผลต่อวงเงินนะครับ เพราะว่ารายได้ที่ต่ำกว่า 30,000 บาทเนี่ยจะได้รับวงเงินอนุมัติแค่ 1.5 เท่าเท่านั้นนะสำหรับพนักงานประจำนะกรณีอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการเนี่ยหรืออะไรก็ตามนะครับที่ไม่ใช่พนักงานประจำนะก็จะได้วงเงินน้อยกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งมาถึงข้อมูลการทำงานด้านล่างนี้ก็คืออาชีพอะไรเนี่ยตอบไปตามจริงจะดีที่สุดนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าอาชีพที่ได้รับวงเงินเยอะที่สุดเนี่ยก็คือพนักงานประจำนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่า statement เนี่ยจะมียอดเงินเข้ามาเดือนละครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเท่าๆกันทุกเดือนนะ ที่เหลือก็คือเบอร์ที่ทำงานนะครับ ถ้ามีก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะเช็คแล้วว่ามีเบอร์จริงนะครับ ส่วนตัวนะครับ ตอนที่ผมสมัครนะครับ มีสินเชื่อบางตัวโทรมาหาที่ทำงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็โทรมาหาผมที่เบอร์ที่ทำงานนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าโทรมาเช็คหรือว่าโทรมาคุยเรื่องอื่นด้วยนะ แต่ฟินนิกไม่ได้โทรอะไรมานะครับ คืออนุมัติไวมาก <laughs> ไม่ได้โทรมาไม่ได้คุยอะไรเลยนะครับนะ แล้วก็ที่อยู่ที่ทำงานก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกับที่อยู่ปัจจุบันที่เราอยู่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยผมแนะนำนะครับ สอบถามใน YouTube เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ รบกวนนิดนึงนะครับ สอบถามให้ละเอียดนะครับ ให้ผมอ่านแล้วผมเข้าใจนะครับ ไม่งั้นผมตอบไม่ได้ ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับ ก็บอกเลยนะว่าอยากช่วยนะฮะ เพราะว่าก็ช่วยๆกันอะประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถามไม่รู้เรื่องเนี่ย ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ช่วงที่3นะครับ บุคคลที่สามารถติดต่อได้นะครับ ซึ่งจะมี2คนนะครับ ก็กรอกข้อมูลลงไปได้เลยนะ โดยเขาจะเขียนชัดเจนเลยนะครับว่าเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของคุณในกรณีที่ไม่สามารถติดต่อคุณได้ เราอาจจะติดต่อรายชื่อผู้ติดต่อในกรณีฉุกเฉินนะครับ ซึ่งควรเป็นคนที่คุณไว้ใจได้นะครับ ไม่ใช่คนค้ำประกันนะครับ อารมณ์ก็คือเหมือนเราลืมจ่ายค่างวดอะไรแบบเนี้ยเขาโทรหาเราไม่ติดอะฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยทำไมโทรไม่ติดวะเขาก็ต้องโทรหาคนอื่นที่เราลงชื่อไว้นะครับ นะก็อารมณ์ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โดยบังคับนะครับว่าจะเป็นความสำคัญเนี่ยต้องเป็นเครือญาติ ป้าน้าอา พ่อ พี่น้อง เพื่อน แม่ ลุง ลูก สามีภรรยานะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะว่าถ้าเป็นเพื่อนคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะมันห่างเหินไปหน่อยนึงอะแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวอย่างเช่นเนี่ยพ่อแม่สามีภรรยาพี่น้องลูกเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ก็แนะนำไปเลยนะครับว่าใส่2คนไปเลยนะผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดใส่คนเดียวจะได้หรือเปล่านะแต่ใส่ให้หมดอะแค่นั้นแหละ เพราะมันมีผลต่อการให้คะแนนในการอนุมัติอยู่แล้วนะ แล้วก็บอกเลยนะครับว่าบางแอปเนี่ยโทรไปหาด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า FINNIX ที่ผมสมัครไม่มีการโทรนะครับ และทุกแอปไม่มีการโทรหาคนอื่นเลยนะครับ แต่พอดีมีคนมาทักท้วงว่าเอ้ยทำไมสมัครแอปนี้ คุณบอกว่าไม่มีคนโทรไปหาทำไมของเรามีคนโทรไปหานะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยคราวหลังผมต้องระวังหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าเขามีสิทธิ์โทรไปหาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดจะให้เบอร์ใครก็คุยกับเขาคุยกับเจ้าของเบอร์ให้ดีๆก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงที่4นะครับ ข้อมูลเครดิตนะก็หมายถึงความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะ ว่าเรายินยอมหรือเปล่า ซึ่งบังคับแหละนะครับ เพราะว่าเขาอะต้องเอาข้อมูลเราไปประมวลผลนะว่าจะให้เรากู้ได้หรือเปล่านะ ในที่นี้ก็จะบอกว่าเนี่ยเพื่อไปขอข้อมูลเครดิตบูโรเพื่อเช็คว่าจะให้สินเชื่อเราหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็บอกตรงนะครับ ผมเชื่อว่า FINNIX ไม่น่าเช็คเครดิตบูโรนะครับ เดี๋ยวผมสมัครให้ดูเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันเร็วเร็วจน มันเช็คทันด้วยหรออะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ต้องรู้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าสินเชื่อในระบบเนี่ยถึงจะไม่ได้เช็คเครดิตบูโรนะเขาก็ต้องส่งข้อมูลให้เครดิตบูโรอยู่ดีนะครับจำไว้เลยนะครับ สินเชื่อในระบบทุกตัวต้องส่งข้อมูลให้เครดิตบูโรเท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่กลัวว่าจะเช็คเครดิตบูโรนะครับ ซึ่งผมก็ถามให้แล้วนะครับ ว่าเขาเช็คหรือเปล่านะเขาก็ตอบมาตามนี้นะครับว่าติดแบ็คลิสต์เครดิตบูโรพี่ๆก็สามารถยื่นกู้ได้จ้า โดย FINNIX จะตรวจสอบข้อมูลของลูกค้าตามเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อและเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด เช่น ข้อมูลการเงิน ประวัติการใช้จ่าย การชำระหนี้คืน และอื่นๆจ้านะ ก็ตามนี้เลยกันนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าติดเครดิตบูโรได้หรือเปล่านะครับ ก็ส่งไปเถอะผมมองตรงนะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณไม่ส่ง คุณไม่กู้ที่ไหนอ่ะ คุณก็ไม่ผ่านอยู่แล้วไงเพราะคุณไม่กู้นะถ้าเกิดคุณกู้มันก็มีโอกาสผ่านนั่นเองนะครับนะ ก็ตามนี้แล้วกันนะ จากนั้นก็กดยินยอมแล้วใส่พินยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับเมื่อหนึ่งตรงนี้นะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยมีทั้งช่องผ่อนยืมกู้ออม ทั้งใน YouTube Facebook TikTok และเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ถ้าจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อะไรก็จะขอบคุณมากๆเลยกันนะครับ ช่วงที่ 5 นะครับ ข้อมูลธนาคารก็จะถามว่าเราใช้ธนาคารอะไรในการรับเงินเดือนนะครับ ซึ่งผมบอกตรงนะครับว่าถ้าไม่ใช่1ใน6ธนาคารเนี่ยผ่านยากนะครับ เพราะว่าระบบไม่สามารถอ่าน in statement ได้เลยนะครับสำหรับ statement ธนาคารที่เขารับรองเนี่ยก็จะมี ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคาร TMB ธนาชาตินะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมใช้เวลา 6 เดือนในการโอนเงินจากธนาคารกรุงเทพเข้าธนาคารกสิกรไทยทุกเดือนเลยนะครับทำให้มีหลักฐานว่าเฮ้ยเรามีงานทำนะเรามีรายได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ นอกจากนั้นนะครับผมใช้บัญชีกสิกรเป็นบัญชีหลักไปเลยนะครับ เพื่อจะได้มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นการสร้างเครดิตพร้อมทำ statement ให้ดูสวยงามนั่นเองนะครับ เมื่อเลือกธนาคารที่ใช้รับเงินเดือนเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าเอกสารเพิ่มเติมวงเล็บไม่จำเป็นนะ ซึ่งจำเป็นมากนะครับ <laughs> อย่างนั้นต้องมีสักธนาคารหนึ่งนะ ก็กดเลือกได้เลยนะครับ ธนาคารอื่นๆนะเขาก็จะขึ้นมา 6 ธนาคารให้เราเริ่มอัปโหลดได้เลยนะครับ โดยผมเนี่ยเริ่มอัปโหลดเอกสารกสิกรไทยก่อนเลยนะ ก็กดไปที่อัปโหลดเลยนะครับ มาถึงหน้านี้นะก็จะมีวิธีการขอ statement ข้างบนทุกธนาคารเลยนะ ใครขอไม่เป็นให้ไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับแต่ที่จริงผมเองก็มีคลิปเก่าๆที่ผมสอนขอ statement ทุกธนาคารอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปดูได้ใน YouTube ได้เลยนะครับ และยังมีวิธีการอัปโหลดเอกสารด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้กรอกรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกไฟล์ก่อนเลยนะ โดยรหัสผ่านของธนาคารกสิกรไทยและ SCB ไทยพาณิชย์นะครับ ก็คือวันเดือนปีเกิดเป็นคริสตศักราชนะครับ อย่างเช่นคุณเกิดวันที่ 13 มกราคมปี 2543 หรือปีคริสตศักราช 2000 นะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ 13012000 นะครับ ตามนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็กด Upload Statement เพื่อไปเลือกไฟล์ที่เราโหลดมาจากอีเมลได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำถูกต้องแล้วนะครับ ก็ข้างบนเนี่ยจะมีขีดสีน้ำเงินเต็มทุกช่องครบ 6 เดือนเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราทำเสร็จแล้วก็สามารถกดบันทึกข้อมูลได้เลยนะ สำหรับคนที่ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ไปหาเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจได้นะมาช่วยดีกว่านะครับ เพราะว่ามือถือแต่ละเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่สามารถตอบได้ทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันมีหลายแบรนด์มากเลยนะ แต่โดยพื้นฐานนะครับ ถ้าเราเซฟ e-statement มาจากอีเมลแล้วเนี่ย แค่กดอัปโหลดเนี่ย ไฟล์นั้นอาจจะอยู่ไฟล์อันดับหนึ่งนะครับนะ ก็โดยพื้นฐานนะครับ กลับมาที่หน้าข้อมูลธนาคารก็จะเห็นว่าที่ธนาคารกสิกรไทยมีคำว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการยื่น e-statement ของธนาคาร SCB ต่อเลยนะครับ แต่ว่า SCB เนี่ยต้องส่ง 6 ครั้งนะครับ เพราะว่าไฟล์ e-statement ของ SCB เนี่ยส่งไฟล์ละเดือนนะครับ ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ต้องใส่รหัสทุกครั้งด้วยนะ แต่ก็เพื่อให้เขาอนุมัติวงเงินให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ช่วงที่ 6 สิทธิการเข้าถึงอุปกรณ์นะ ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นการให้แอปพลิเคชันเนี่ยเข้าถึงอุปกรณ์นะ มันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาอ่ะจะสามารถดึงข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ทำอะไรต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายถูกต้องแน่นอนนะครับ แอปที่น่าเชื่อถืออย่าง FINNIX เนี่ยผมโอเคนะครับ เรื่องการดึงข้อมูลไปนะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะ ข้อมูลในมือถือนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับนะ ก็จะมีรายชื่อติดต่อ ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับเรื่องบุคคลที่สามารถติดต่อได้จริงๆนะครับ ว่ามีจริง ๆ หรือเปล่านะ มีในเครื่องหรือเปล่านะครับ คืออารมณ์ว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าให้ติดต่อพ่อแม่ไปที่เบอร์นี้แต่มือถือคุณดันไม่มีเบอร์พ่อแม่อยู่ในเนี้ยเขาก็คงจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันแปลกๆว่ะอะไรแบบเนี้ย ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ครับก็จะดูว่าเราใช้มือถือรุ่นอะไรนะครับ มือถืออะไรรุ่นอะไรเนี่ยมันเป็นตัวบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเรามีเงินแค่ไหนนะ ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าเราอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานเนี่ยก็สามารถสมัครได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณสมัครนอกสถานที่เกินไป อย่างเช่น คุณไปเที่ยวแล้วคุณไปสมัครที่ไปเที่ยวเงี้ย มันดูแปลกๆไปอ่ะเขาอาจจะดูรู้สึกผลึกผลึกน่าดูอ่ะ ข้อมูล SMS นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่น่าจะเช็คเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งหนี้อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นพวกรายจ่ายต่างๆนั่นแหละ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ผมกดเชื่อมต่อเลยทั้งหมดเลยนะครับ ใครไม่อยากเชื่อมต่อก็แล้วแต่นะครับ ไม่ซีเรียสละกันนะ เพราะเรื่องข้อมูลมันสำคัญนะ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไว้เลยนะครับ ผมมองว่าเราขอเงินกู้เขาเนี่ยเราควรจะอนุญาตนะครับ แต่แล้วแต่คนนะฮะ บอกก่อนนะแล้วแต่คนนะ และการอนุญาตพวกนี้มันมีผลต่อวงเงินสินเชื่อ มีผลต่อการอนุมัติด้วยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ หน้าสรุปข้อมูลนะก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราเขียนมาทั้งหมดนะ ก็เช็คอีกรอบเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเสร็จแล้ว ถูกต้องทุกอย่างแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะ มาที่หน้านี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ นับถอยหลัง1นาทีเพื่อพิจารณาวงเงินเบื้องต้นนะครับ ผมก็บอกนะครับว่า 5 วินาทีเท่านั้นนะครับ ผมได้วงเงินมา 27,500 บาทนะ แอปนี้ถ้าเกิดเขาขอเช็คเครดิตบูโรได้ภายใน 5 วิเก่งเกินไปแล้วอ่ะผมก็เลยเชื่อนะครับว่าแอป FINNIX เนี่ยไม่น่าเช็คเครดิตบูโรนะ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าแอป FINNIX เนี่ยน่าจะแชร์ข้อมูลกับทาง SCB ด้วยนะครับ ว่าข้อมูลลูกค้าคนนี้เป็นยังไงนะครับนะ ก็เป็นว่ากดทำรายการต่อไปได้เลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าการถอนเงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณยังไม่ต้องการถอนเงินนะครับ กดด้านบนเนี่ยให้กดกลุ่มกลับได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็จะทำการถอนเงินนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าผมขอไปทำในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวมากแล้วนะ ก็เลยขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยที่กู้เงินฟินนิกนะครับ ที่ทำตามคลิปผมนะฮะ กู้ผ่านทุกคนเลยนะครับ และใครได้รับอนุมัติแล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์หน่อยนะครับ ว่ากู้ได้แล้วอนุมัติแล้วนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่ก็สามารถมาคุยกันได้เลยนะครับ ได้เงินเนี่ยผมก็ได้ 20,000 กว่าเนี่ยก็โอเคนะสำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดใครได้วงเงินมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บ่นๆกันได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าการที่บอกว่ากู้ได้จริงเนี่ย ได้วงเงินเท่าไหร่เนี่ยมันคือการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับแล้วทำบุญยังไงเหรอ คือเวลาคนอื่นนะเขาต้องการเงินกู้นะแล้วเขามาดูคลิปผมนะดูคลิปฟินนิกกู้เงินได้จริงเนี่ยแล้วพอเขามาดูในคอมเมนต์ปั๊บเฮ้ยมีแต่คนบอกว่ากู้ได้กู้ได้กู้ได้นึกออกว่ากู้ได้ทุกคนเลยเงี้ยมันทำให้เขามีกำลังใจในการกู้เงินไง และถ้าเกิดว่าเขามีกำลังใจในการกู้เงินเขาเลิกที่จะไปหาสินเชื่อนอกระบบเขาเลิกที่จะไปกู้เงินนอกระบบเขาเลิกที่จะไปเชื่อมิจฉาชีพนะครับ มันคือการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้เรื่องการกู้เงินนอกระบบนะหรือคุณเคยกู้เงินนอกระบบนะคุณจะรู้ถึงความโหดร้ายของมันเลยนะครับ คือเข้าใจว่าต้องการเงินนะฮะแต่การที่คุณต้องการเงินด้วยการผูกคอตายเนี่ยมันไม่คุ้มคุณหรอกนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการกู้เงินให้ดูใน FINNIX นะครับก็ไปติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับใครฟังถึงตรงนี้แล้วก็รบกวนพิมพ์หน่อยนะครับฟังจบแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมอีกทางหนึ่งนะครับนะก็พิมพ์กันหน่อยนะครับฟังจบแล้วอะไรแบบนี้นะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะ หรือจะช่วยมากกว่านั้นก็ได้นะครับแค่ซื้อของผ่าน Shopee Lazada ผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับก็คือกดปั๊บแล้วไปซื้อของในแอปได้เลยนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นไปกินเป็นขนมนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรกิน <laughs> โอเคพูดตรงๆแล้วกันนะ แล้วก็อยากเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวเลี้ยงบุฟเฟ่ผมเป็นการตอบแทนได้เลยนะฮะก็ไปกดสมัครสมาชิกช่องได้เลยนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มาเลี้ยงนะแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่มีอะไรคืนให้เลยนะฮะเพราะว่าผมตอบคอมเมนต์ทุกคน 100% เท่าที่ผมดูนะเข้าใจว่า 100% นะครับใน YouTube นะครับแต่ช่องทางอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ช่องผ่อนยืมกู้ออมนะฮะ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายไปซื้อของที่มันไม่ได้จำเป็นนะฮะการกู้เงินเนี่ยกู้เพราะว่ามันจำเป็นนะครับกู้เพราะว่ามันฉุกเฉินนะครับกู้เพราะว่าเราจะเอาไปสร้างรายได้ต่อเอาไปสร้างกำไรต่อนะครับกู้ไปต่อชีวิตเท่านั้นนะฮะอย่าไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายโดยไม่จำเป็นนะครับและเมื่อมีเงินคืนแล้วนะครับรีบคืนเงินด้วยนะครับรักษาเครดิตไว้อย่างดีเลยนะครับนะ มันจะช่วยอะไรคุณในอนาคตได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เครดิตดีเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องทางการเงินไปได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าคนที่มาดูช่องผมเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องทางการเงินพอสมควรแหละนะครับนะก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินทั้งในครอบครัวหรือว่าเรื่องส่วนตัวให้ได้นะครับ นะก็ขออวยพรให้ไม่มีปัญหาในชีวิตต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย